มันต้องใช้น้ำมันในการทอดฮะเป็นน้ำมันพืชทั้งน้ำมันและเนยฮะเนยในในส่วนผสมครับผม น้ำมันเป็นตัวหลักส่วนเนยเป็นตัวเป็นตัวเพิ่มเพิ่มเพิ่มกลิ่นเพิ่มรส เสร็จแล้วก็จะห่อเป็นลูก นี่เขาเรียกว่าโรตีตบ ห่อเป็นลูกครับผม ก็จะได้ โรตีหนึ่งลูก อันนี้ก็รับประทานได้เลยครับ ขั้นตอนการรับประทานครับผมก็ แกะกระดาษ ในการฉีก
ทานง่ายๆอ่า
ครับผม ง่ายๆครับผมแล้วก็สามารถรับประทานได้เลย
ไม่เลอะไม่สกปรก
ครับผม ส่วนนักท่องเที่ยวก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเกาะปันหยีท่านใดที่สนใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการทำโรตี ทางร้านมามาโรตีกันก็ สามารถที่จะ ให้การเรียนรู้สาธิต DIY กับนักท่องเที่ยวที่สนใจในการเรียนรู้การทำโรตีได้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านที่มาเที่ยวเกาะปันหยีมาได้ณที่ร้านมามาโรตีกันอยู่หน้าโรงเรียนครับผมก็ ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้และก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวเกาะปันหยีนะครับขอบคุณครับ